สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะอันนี้ผมพามาเบิ่งไผ่ซางหม่นที่อยู่ข้างคอกหนูผมที่ปลูกได้ประมาณสี่ปีนะครับเนาะก็ตัดลำไปใส่ก็ หลายสิบกว่าลำยี่สิบลำนะครับเนาะอันนี้พามาเบิ่งการชักยอดนะครับเนาะเพื่อ หาเฮ็ดกิ่งตอนนะครับเนาะเตรียมความพร้อมที่จะเฮ็ดนะครับเนาะอ่าไผ่ต้นนี้นะครับเนาะนอนี่เนาะสูงประมาณสามเมตรสี่เมตรนะครับเนาะเอาผมชักยอดอยู่ประมาณอ่าเมตรห้าสิบนะครับเนาะก็คือตัดยอดเขาที่เขาเกิดมาสี่เมตรออกเมตรห้าสิบนะครับเนาะก็เหลือยอดเขาไว้ประมาณ อ่า สองเมตรกว่าๆสามเมตรนะครับเนาะอ่าบ่ได้วัดดอกนะครับเนาะเบื้องตาว่าโอ้ควรจะเอาไว้ประมาณใดนะครับเนาะอันนี้ก็คือเขาชักยอดแล้วประมาณอ่าหนึ่งอาทิตย์นะครับเนาะเขาก็จะแตกตาแตกกิ่งมาประมาณนี้นะครับเนาะก็คือหนึ่งตานะครับอาจจะมีสอง สามแขนงสี่แขนงก็ว่าไปนะครับเนาะเขาก็เอาแขนงนะครับของน้อยๆของเขาออกซ้ายขวานะครับออกนะครับจะมีจะแขนงก็ออกเหลือไว้แต่ตากลางหรือแขนงกลางเนาะครับเนาะเพื่อจีจะเฮ็ดกิ่งตอนเฮ็ดกิ่งพันธุ์เนาะครับเนาะอันนี้ก็ กำลังแตกคือกันนะครับเนาะก็เหลือไว้นะครับเนาะเฉพาะกิ่งกลางเด้อนะครับเนาะให้เบิ้งนะครับเนี่ย นะครับเนาะ อ่าไผ่สูงประมาณอ่าสองเมตรสามเมตรนะครับเนาะก็คือพยายามชักออกนะครับก็คือไผ่สองเมตรอ่ะ นะครับเนาะก็คือเขาต้อง ชักยอดออกประมาณเมตรหนึ่งหรือสองเมตรนะครับเนาะทางที่ดีอย่าอย่าชักต่ำนะครับเนาะก็คือไผ่ต้องสูงนะครับประมาณสามเมตรนะครับก็คือเอาออกเมตรห้าสิบไผ่สูงสี่เมตรเอาออกสองเมตรก็เหลือสองเมตรนะครับเนาะมันจะเฮ็ดให้อ่ายอดบ่เน่านะครับเนาะนอนั่นจะบ่เน่ากิ่งนั่นจะบ่เน่านะครับเนาะถ้าออกต่ำมันจะเน่านะครับเนาะมันจะเสียไปเลยนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะอันนี้นะครับเนาะเป็นกิ่งแขนงที่ออกพร้อมที่จะคลิปนะครับเนาะพร้อมที่จะตัดใต้ขอตาเพื่อจะตอนกิ่งแต่ตอนนี้นะครับเนาะอ่ากิ่งเนี่ยมันออกมาหกเจ็ดขอนะสามารถตัดได้เลยบ่ตัดได้แต่ผมมันกิ่งไต่ผมจะเอาไว้ก่อนผมจะตัดกิ่งแขนงบนนะครับเนาะเบื้องโหลดว่ากิ่งบนกิ่งใหญ่บ่นะครับใหญ่ก็ปูมือนะครับเนาะใหญ่ก็ปูมือเด้อ นะครับใหญ่ก็ปูมือผมเนาะ อ่านี่ใหญ่ก็ปูมือใหญ่ก็ปูมือหมดนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นให้เขามีประมาณหกเจ็ดขอก่อนค่อยตัดนะครับเนาะตอนนี้ตัดได้เลยบ่ตัดได้ครับแต่ว่าตาที่ออกมามันจะน้อยนะครับเนาะให้เขาใหญ่ก่อนนะครับประมาณหกเจ็ดขอก็จังตัดบัดนั้นก็บ่สายดอกจะฝ้าหลายนะครับฝ้าหลายมันก็บ่ดีนะครับเนาะเนี่ยเขามีออกมาอยู่ประมาณอ่าหกเจ็ดตานะครับที่ออกมาเนี่ยเขาก็ตัดไว้ประมาณสี่ตาหรือห้าตานะครับอีกตาข้างใต้ก็จงไว้ก่อนที่ฝ้าตัดนะครับเนาะตาข้างบนพร้อมหุ่มแล้วนะครับเนาะแตกเป็นสองแขนงพร้อมหุ่มเขาจึงมาตัดไหมนะครับเขาจึงมาตัดซ้ำแบบนั้นก็ได้นะครับเนาะถ้าเขาตัดเลยนะครับกิ่งแขนงจะน้อยนะครับเนาะกิ่งแขนงจะน้อยมันจะบ่ดีนะครับเนาะ